สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้มาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะผมในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน Macbook Pro นะผม A1989 นะครับผมก็ลูกค้ามาในการตัวจอเสียนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจอเดิมนะครับผมถ้าสังเกตนะครับจะมีรอยนะครับผมตรงนี้นะครับ รอยแตกนะครับ จอเสียนะครับผมตรงนี้ ก็ได้ทำการเปลี่ยนฮะก็เรียบร้อยแล้วนะผมกลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมเหมือนจอใหม่เลยนะครับนี่จะใช้วิธีในการเปลี่ยนเป็นจอในนะครับผมนี่เขาเรียกเป็นจอในนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมแสงอะไรปกติเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ ทำจอแตกจอเสียนะผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้ผมทางเรายินดีให้บริการนะครับตอนนี้มีอยู่ 6 สาขาด้วยกันนะครับก็จะมีที่ Mega Bangna ทเวลโซก Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับเพื่อนๆท่านไหนสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับผมสำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ